จากสิบหกคณะเลยนะทุกคนที่สี่สิบหกป่าวะได้ที่สี่เลยนะ ปีหน้าเอาใหม่หนูจะ เอาเหรียญมาให้ได้สักครั้งหนึ่งหนูแข่งกับคณะพละด้วยนะเว้ยทุกคนรอบแรกอะหนูได้ที่สอง เก่งปะ สวัสดีค่ะ มาอัปเดตแป๊บนึงเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านแหละการบ้านเยอะมากดองงานเยอะมากงานกลุ่มด้วยเพื่อนจะกินหัวแล้วมีหลายอย่างมากที่คิดว่าต้องพูดเยอะแบบเยอะมากแต่ว่าสิ่งที่จะไม่ทันก็เอาเรื่องเร็วๆนี้ก่อนละกันว่ายน้ำแข่งว่ายน้ำก็ คิดว่า หนูแข่ง เดี่ยวกับผลัดไปใช่ไหมก็เป็นสองรายการ น่าจะคิดว่าน่าจะได้ที่สี่ทั้งสองรายการใช่เสียดายมากเลยเสียใจอ่ะ ก็แต่ก็ต้องยอมรับว่า คณะ อี ดี คณะ อี ดี คือคณะที่แข่งกับหนูรอบแรกเลยที่เขาสโตรกยาวๆว่ายแบบไปไวมากคือไม่ได้แบบสับเท่าหนูแต่ว่าแขนเขาสโตรกเขายาวมากแล้วหนูก็แบบโอ้แต่ว่าถ้าหนูแบบถ้าหนูเร่ง speed ตอนสุดท้ายหนูมันทันอยู่นะแต่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ streamline ไม่เป็นด้วยอะไรเงี้ยหนูโผล่ขึ้นมาจากน้ำเร็วมากไหนก็น่าจะได้ที่สี่จากสิบหกคณะเลยนะทุกคนที่สี่สิบหกป่าวะ สิบหกสิบเจ็ดประมาณเนี้ยได้ที่สี่เลยนะ ปีหน้าเอาใหม่หนูจะ เอาเหรียญมาให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ส่วนทีมผัดก็น่าจะได้ที่สี่เหมือนกันใช่ก็ประมาณนี้ก็มีแฟนคลับไปเชียร์บ้างก็ขอบคุณมากๆค่ะแต่รูป รูปหนูแย่มาก รูปรูปที่ถ่ายออกมาก็คือแบบ แต่งหน้าแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบว่าหมวกหมวกว่ายน้ำด้วยแว่นด้วยมันแบบมัน มันมันเรียวเหลือเกินคือมันเห็นทุกอย่างเลยมาเออมันก็เท่ไงบางรูปไงแต่บางรูปมันก็แบบ ไม่รู้มันดูโป๊ไปหน่อยไหม <laughs> แล้วก็วันนี้ได้ถือตามมหาลัย หนักมากทุกคนวันนี้พี่มายูเป็นลมด้วยเป็นลมต่อหน้าหนูเลยมันคือมันไม่ได้หนักถ้าแบบถือปุ๊บขึ้นมาเออไม่หนักหรอกแต่ถ้าถือนานๆหนักคือพี่มายูหันมายิ้มใส่หนูหลายรอบมากหนูก็เอ๊ะยิ้มอะไรวะเขาจะส่งซิกอะไรหรือเปล่าแต่เห็นเขายิ้มไงก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกอีกทีนึงก็คือ ป๊อกอยู่ตรงพื้นเลยอ๋อฮ่องกงเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าหนูอะกักตัวสามวันคือคือไม่ใช่กักตัวแบบว่าห้ามออกไปข้างนอกแต่หมายถึงว่าห้ามเข้าวัดไม่ได้เข้าร้านอาหารไม่ได้อะไรประมาณนี้ ใช่ ก็คือวันที่หนูกลับอ่ะก็คือวันที่กักตัวครบแล้ว ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไปเจออาม่าไม่ได้แบบว่าไปเที่ยวอะไรเยอะมากมาย วีไม่มีเชื้อคนไทยจริงๆหรอ คิดว่าจริง เคยถามป๊าแล้วคือป๊าป๊ามาจากจีนเลยป๊าป๊ามาทำงานที่ไทยตอนประมาณยี่สิบกว่าๆแล้วก็มาเจอม้าม้าเป็นคนจีนที่เกิดในไทยแบบบ้านหนูเป็นคนจีนหมดเลย แต่ว่าครอบครัวฝั่งแม่เนี่ยเกิดที่ไทยส่วนใหญ่ เดี๋ยวว่างเราจะมามาไลฟ์ต่อนะ ต้องไปทำการบ้านจริงๆมันเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆเอ่อจีจี้จีจี้ก็อยู่บ้านค่ะ ทุกคนถ้าวันไหนจีจี้ไม่อยู่ในห้องก็คือจีจี้อยู่บ้าน แล้ววันไหนที่หนูไม่อยู่ในห้องก็คือหนูอยู่คอนโด เวลาดูไลฟ์จี้แล้วเอ๊ะวีไปไหน อยู่คอนโดค่ะ ไม่ก็อยู่ข้างนอก อยู่กับเพื่อน ทุกคนหนูอะว่ายได้สี่สิบสามวิห้าสิบเมตร คือเอาจริงก่อนหน้านั้นน่ะหนูไปซ้อมมา ตอนซ้อมครั้งแรกเลยหนูได้แบบหนึ่งวิสิบกว่าๆครั้งที่สองได้หนึ่งวิหนึ่งวิศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้มั้ง แล้วครั้งที่สามอะได้ห้าสิบสามวิหนูดีใจมาก แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยห้าสิบสามวิมันก็เร็วแล้วเว้ย อืม แล้วแบบแล้วก็มีตอนพอจนแข่งอะก็มีพี่แฟนคลับจับเวลาให้ได้สี่สิบสามวิ แล้วหนูจำได้ว่าในไลฟ์เคยมีคนพูดว่าให้หนูว่ายให้ได้สามสิบวิ หนูก็แบบเฮ้ยบ้าว่าสามสิบวิมันไม่เร็วไปหรอวะอะไรเงี้ยแต่หลุบไปแข่งก็คือ เขาว่ายกันเร็วมาก เร็วแบบก็โอเค เข้าใจแล้วทำไม ทำไมถึงบอกว่าให้สามสิบวิอ๋อหนึ่งนาที ใช่หนึ่งนาที <laughs> เบลอแล้วเบลอเนี่ยเหนื่อยมากเลย หนูแข่งกับคณะพละด้วยนุ้ยทุกคนรอบแรกอะหนูได้ที่สอง เก่งปะไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีนะ พักผ่อนกันเหมือนกันนะ บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน หนูจะไปทำการบ้านแล้ว บายบาย บุยบุย See you next time. Goodbye. Good night. บุย